วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับการติวอนุกรมครับ เป็นครั้งสุดท้ายของอนุกรมแล้ว หลังที่จากที่นักเรียนได้เรียนกับครูมาหลาย หลาย อี พี แล้วก็คือตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สุดท้ายก็คือ อี พี ที่แปด หวังว่านักเรียนทุกคนคงเข้าใจอนุกรมมากขึ้นครับนักเรียน จริงๆอนุกรมก็คือการเดาตัวเลขนี่แหละ ประเด็นคือเราจะเดาช้าเดาเร็วก็ขึ้นกับว่าเรารู้ว่าอนุกรมมันออกรูปแบบไหนบ้าง ซึ่งรูปแบบที่นิยมออกครูก็อธิบายไปหมดแล้วตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง ยัน อี พี เนี้ยครับนักเรียน หากทุกคนติดตามครูทั้ง แปด อี พี ของอนุกรม นักเรียนก็จะเห็นภาพมากขึ้นว่าอนุกรมนั้นออกรูปแบบใดบ้าง นิยมออกแบบไหน แล้วนักเรียนก็จะเดาความสัมพันธ์ได้เร็วขึ้น ทำได้เร็วขึ้น โอเคนะครับ หลังจากคลิปนี้ในคลิปหน้าครับ ครูจะเป็นการเอาข้อสอบจริงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือปีที่แล้ว ในเรื่องอนุกรมมาเฉลยให้ดูทั้งหมดเลยทุกข้อที่มีที่จดจำกันมาได้ ครูจะมาเฉลยให้ดู นักเรียนจะได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเออพอเรารู้หลักการทำอนุกรม เราก็จะมองเห็นภาพว่าเอออนุกรมข้อสอบออกก็ไม่ได้ยากมาก แต่ถ้ายากมันจะยากไปเลย ถ้าไม่ยากเราก็จะนึกออก โดยปกติก็จะออกข้อ สมมุติมันมีห้าข้ออย่างที่ทุกคนเข้าใจก็จะมีง่ายสามยากอีกสอง ส่วนยากเนี้ยบางทีเราก็คิดได้ครับเนี่ยแต่เวลามันก็อาจจะช้านักเรียนก็ต้องแบ่งเวลาดีๆแค่นั้น โอเคนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบเป็นครั้งสุดท้าย มานับเล่นๆกันสักนิดหนึ่งครับ ครูสอนอนุกรมแบบเพิ่มลดคงที่เป็น อี พี หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็อนุกรมเพิ่มลดแบบเรียงลำดับเป็น อี พี สอง อนุกรมเลขยกกำลังเป็น อี พี สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอนุกรมผสม อนุกรมหลายชั้น อนุกรมต่อเนื่องเป็นหกใช่ไหมครับ หก อี พี ครูสอน อี พี ที่เจ็ดเป็นย้อนกลับใช่ไหมครับ ไม่ใช่ อี พี เจ็ด อี พี สัก อี พี หนึ่งครับ เป็นย้อนกลับ หากนักเรียนนับก็จะนับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ประมาณเจ็ดใช่ไหมครับ มาวันนี้เป็น อี พี สุดท้ายที่ครูจะสอนก็คือ อี พี แปด ก็เป็นลักษณะของกั้นห้องครับ เดี๋ยวมาดูกัน อนุกรมแบบกั้นห้อง โอเคนะครับ สรุปคือประเภทอนุกรมที่ออกบ่อยๆครับนักเรียนก็ครูสอนไปครบแล้ว นักเรียนไปดูคลิปแล้วกันนะครับ คลิปก็มีตั้งแต่คลิปที่หนึ่งยันคลิปที่แปดนะครับ สรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับเนี่ย ส่วนอนุกรมภาพเนี่ยครับ เมื่อก่อนในอดีตก็กพก็เคยออกเป็นภาพภาพใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจ หากเรียนอ่านหนังสือบางเล่มก็จะเจออนุกรมภาพ อนุกรมภาพบ้างใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ไม่ออกแล้วครับ เพราะฉะนั้นครูไม่สอนให้เสียเวลานะครับนักเรียน มาเรียนกันอนุกรม อี พี สุดท้ายก็คือ อี พี ที่แปดครับ อี พี ที่แปดเป็นอนุกรมแบบกั้นห้อง บางครั้งเราก็เรียกว่ากั้นห้อง บางครั้งเราก็เรียกว่าอนุกรมห่วงใช่ไหมครับ สองห่วงสามห่วง เดี๋ยวมาดูกัน อนุกรมแบบนี้ครับ ออกบ่อยครับ แต่ปกตินักเรียนฟังครูดีนะครับ อนุกรมกั้นห้องเนี่ย กพ.ปกติไม่ได้ออกกั้นห้องตรงๆหรอก อย่างปีที่แล้วก็ออกสอบนักเรียน มันเอาไปผสม ก็คือเอากั้นห้องไปผสมกับอนุกรมชนิดอื่นๆ กลายเป็นอนุกรมผสม เดี๋ยวนักเรียนไปดูข้อสอบปี เดี๋ยวนักเรียนไปดูข้อสอบปีหกสองครับ สองห้าหกสอง ปีที่แล้วก็ออกครับ นักเรียนจะเห็นภาพว่าเขาเอากั้นห้องไปออกผสมยังไง เดี๋ยวรอครูเฉลย ข้อสอบกพ.ในเรื่องของอนุกรมละกันนะครับ เดี๋ยวครูจะติวให้เร็วที่สุด เอาเป็นว่าวันนี้นักเรียนมารู้จักกับกั้นห้องละกันครับ อันดับแรกนักเรียนมาดูตรงนี้ก่อน เห็นความสัมพันธ์แบบนี้ใช่ไหมครับ ครั้งแรกเราดูก็โอ้โห จริงๆยากนะนักเรียน ถ้าเราไม่เคยเรียนมาก่อน ไม่รู้รูปแบบความสัมพันธ์ เพราะมันแทบจะไม่สัมพันธ์กันเลย นักเรียนลองมองด้วยตา ห้า หก เจ็ด เป็น สิบเอ็ด ได้ไง มันไม่เคยสัมพันธ์กันเลย คิดให้ตายก็ไม่สัมพันธ์นักเรียน ครูลอง ครูยอมรับนะ ครูลองคิดแบบอื่น ไม่มีทางได้คำตอบนักเรียน มันไม่เคยสัมพันธ์กันเลย ถ้าเป็นอนุกรมจริงๆ อนุกรมของม.ปลาย มันต้องมีความสัมพันธ์กัน นี่มันไม่มีความสัมพันธ์ พูดง่ายๆ คือมันเป็นรูปแบบตามใจฉันนะ นักเรียนมาดูครับ ตามใจฉันยังไง อยู่ดีๆ ก็เอาอันเนี้ยบวกกัน แล้วได้ตัวเนี้ย ดื้อๆอย่างนี้เลย ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด ใช่ไหมครับนักเรียน ต่อมา ดูสี่คู่นักเรียนจะเข้าใจ ต่อมา สองตัว แล้วบวกกัน จะได้ตัวนี้ ก็กลายเป็นสิบแปด ข้อนี้ตอบสิบแปดครับ ก็คือสีเขียวนักเรียน สีเขียวเราเรียกมันว่าสองห้อง เอาสองห้องมากระทำกัน อันนี้เอามาบวกกันใช่ไหมครับ แล้วสีแดงครับนักเรียน สีแดงนักเรียนเรียกในนาม อ่ะ ครูชี้อย่างนี้แล้วกันนะครับ สีแดงนักเรียนเรียกในนามสามห้อง ถูกไหมครับ สามห้องก็คือมีสามตัว อ่ะ ครูเปลี่ยนชื่ออีกอันแล้วกัน อย่างนี้แล้วกันนะครับนักเรียนอาจจะง่ายขึ้น อันนี้เรียกสองห่วงใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้เรียกสามห่วง เนี่ยครับ ห่วงก็คือวงล้อที่มันครอบตัวเลขอยู่ครับ สองห่วงก็ครอบตัวเลขอยู่สองตัว สามห่วงก็ครอบตัวเลขอยู่สามตัว แล้วที่เขาเรียกว่ากั้นห้องเพราะว่าดูสีเขียวครับเนี่ย สีเขียวกั้นไว้สองตัว สีแดงกั้นไว้สามตัว เนี่ยครับ หลายๆคนบางครั้งนักเรียนก็เรียกกั้นห้อง หลายๆครั้งนักเรียนเรียกสองห่วง สองสามห่วงใช่ไหมครับ แบบนี้ ดังคำอธิบายของครู แต่นักเรียนจะเห็นภาพว่าแบบนี้ครับ ครูบอกเลยเนี่ยแบบนี้เป็นโจทย์ที่ตั้งเองกันมากกว่า ตั้งเองอ่ะ ตั้งกันเอง ตั้งเองตามใจฉันมากกว่า นักเรียนดูครับ แทบจะไม่มีความสัมพันธ์กันเลย อยู่ดีๆห้าบวกหกกระโดดไปได้สิบเอ็ด ห้าบวกหกบวกเจ็ดกลายเป็นสิบแปด แล้วสิบเอ็ดกับสิบแปดไม่เห็นมีความสัมพันธ์กันเลย ครูพูดนี้เข้าใจไหมครับ อันนี้เรียกว่าตั้งเองกันมากกว่า ตั้งเองแบบดื้อๆด้วย ดื้อๆเลย ความสัมพันธ์แบบไร้สาระครับ ครูบอกเลยแบบนี้กพไม่ออกครับเนี่ย ไม่เคยเจอด้วย ครูไม่เคยเห็นด้วยยอมรับ แต่คิดกันเองอะเอาห้าบวกหกกั้นห้องกลายเป็นสิบเอ็ด แล้วห้าบวกหกบวกเจ็ดกั้นห้องอีกทีกลายเป็นสิบแปด เฮ้ย แล้วสิบเอ็ดกับสิบแปดไม่เห็นมีความสัมพันธ์กันนะ ครูบอกได้เลยนะ แบบนี้นักเรียนเคยเจอแล้วคิดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ คิดกันเองแล้วเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ครูไม่เคยเห็นกพครับ กพไม่เคยสนใจออกแบบนี้ครับ เพราะว่ากพทราบดีว่าแบบนี้ไม่เรียกว่ามีความสัมพันธ์นะครับ ทันไหมครับ มาดูกพออกแบบไหนครับนักเรียน แบบนี้นักเรียนดูไว้เฉยๆนะครับ ถ้ามันจะออกจริงนักเรียนก็ทำแบบเนี้ย แต่ประเด็นครูมั่นใจครับไม่ได้ออกแบบนี้ ออกแบบไหนกพ กพออกแบบนี้ครับ ของจริงคือแบบนี้ ปีที่แล้วกพออกแบบนี้ แต่เอาอันเนี้ยไปซ้อนกับอันอื่น เนี่ยครับ กพออกแบบนี้ แบบเนี้ย เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบดื้อๆ ติงต้องตั้งเอง ไม่มีอะ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ห้าบวกหกบวกเจ็ดเป็นสิบแปด ถูกไหมครับ เออ ไม่ ไม่อะครับเนี่ย ไม่มีความสัมพันธ์เลย ความสัมพันธ์อยู่นี่ นี่ของกพครับ ออกปีที่แล้วเลย อันนี้ปีหกสอง ครูบอกได้เลยปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกแบบเนี้ย ยากด้วยนะ มีลบสลับบวกใช่ไหมครับ แบบไหนครับ กพออก กพเขาเล่นอย่างนี้ครับ คู่แรก กลายเป็นตัวนี้ ได้อย่างไร เพราะว่านักเรียนเอาตัวหน้า สาม ลบด้วยตัวหลัง ลบด้วยห้า ลบลบกลายเป็นบวกใช่ไหมครับ ระบบจำนวนเต็ม ก็เลยได้ สามบวกห้า เท่ากับแปด แบบนี้ ชัดเจนไหมครับ ดูสีส้ม ก็พอเล่นแบบนี้ ตัวต่อมา ครูเปลี่ยนสีเรียนจะเข้าใจมากขึ้น แบบนี้สิ เรียกกั้นห้องของแท้ กพออกแบบนี้ ดูสีเหลืองนะ นี่ แบบนี้ กพเอาตัวหน้าคือลบห้า แล้วก็ลบด้วยตัวหลังไง ไปเรื่อยๆ ตัวหลังคือแปด ลบลบ เอามาบวกกัน แต่เครื่องหมายยังเป็นลบใช่ไหมครับ ตามระบบจำนวนเต็ม ใครยังไม่แม่นไปดูกระดานชมพู ลบห้าลบแปดได้ลบสิบสาม นี่ครับ กพออก ก็เลยเกิดตัวนี้ ต่อไปครูเปลี่ยนสีอีก ครูเปลี่ยนสี เห็นตรงนี้ไหมครับ คราวนี้สีม่วง สีม่วงกลายมาเป็นตัวนี้ ดูสีไปเรื่อยๆนะครับ ครูทำปากกาสีให้ ก็พอเอาตัวหน้าลบด้วยตัวหลัง คราวนี้ตัวหลังคือลบสิบสาม ลบลบกลายเป็นบวก แปดบวกสิบสามได้ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เห็นกพออกไหมครับ มันก็เลยเกิดเลขแปด มันก็เลยเกิดเลขสิบสาม และก็เกิดเลขยี่สิบเอ็ด เห็นทุกตัวไหมครับ มีความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ กพออกแบบนี้ครับนักเรียน ที่เขาเรียกกั้นห้องมันกั้นแบบนี้ต่างหากล่ะ ไม่ได้กั้นแบบข้อเมื่อกี้ครับ ข้อเมื่อกี้เขาเรียกว่ากั้นแบบดื้อๆครับ ไร้ความสัมพันธ์ ไปดูต่อ นี่ครับเนี่ย ตรงนี้ ก็จะเกิดตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ ดูสีเขียวครูนะ ก็จะเกิดตัวนี้ ตัวนี้จึงมาจากตัวหน้าลบสิบสาม แล้วก็ลบด้วยตัวหลังยี่สิบเอ็ด ลบสิบสาม ลบยี่สิบเอ็ด กลายเป็นลบ ข้อนี้คือลบสามสี่ ชัดเจนไหมครับ สรุปคือกพเอาตัวหน้าลบตัวหลังไง ข้อนี้ แล้วก็กั้นห้องไปเรื่อยๆ ทันไหมครับ แล้วกั้นห้อง กั้นกี่ห้องครับ กั้นสองห้อง ไปเรื่อยๆ continue เห็นภาพไหมครับนักเรียน แบบนี้สิ ที่ที่จะเรียกว่าข้อสอบกพแบบนี้ครับนักเรียน แบบนี้ครับ ไหนนักเรียนดู อันนี้สิ ที่เราเรียกว่าข้อสอบกพถูกคิดมาอย่างดี ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างลำดับขั้นชัดเจนใช่ไหมครับ ลองย้อนไปดูข้อนี้ นี่คือความสัมพันธ์อะไร ห้าบวกหกกลายเป็นสิบเอ็ด แล้วห้าบวกหกบวกเจ็ดกลายเป็นสิบแปด แบบนี้ อ้าว แล้ว แล้วตัวนี้ แล้ว แล้วตัวนี้ไม่ ไม่สัมพันธ์กันเหรอ ครูพูดนี้เห็นภาพไหมครับ คิดว่าข้อสอบจะออกแบบหน้านี้เหรอครับ เนี่ยนักเรียน แบบเนี้ย ครูบอกได้เลยเนี่ย ไม่ใช่ข้อสอบกพถ้าข้อสอบกพออกจะออกแบบนี้ ชัดเจนไหมครับ ครูอธิบายครบทุกอย่างแล้วนะ แบบไหนกันแน่ที่เรียกว่ากั้นห้อง แบบนี้ครับ แบบนี้ต่างหากที่เรียกว่ากั้นห้องครับ นะครับ แล้วเนี่ยออกในปีหกสองครับ เดี๋ยวมาดูกันเวลาออกข้อสอบเขาจะออกไปผสมกับอะไร ไว้ดูกันแล้วกันครับ ไว้ติดตามครูเรื่อยๆ ครูสอนจบแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจคำว่ากั้นห้องมากขึ้นครับ ทันนะครับนักเรียน สุดท้ายครับ หลายๆคนบอกครูผมดูคลิปครูผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ไม่รู้จะต่อยังไง นักเรียนครับ อันดับแรกเข้ามาที่ เข้ามาที่ช่อง YouTube ของครู จากนั้นหากนักเรียนไม่ลำบากจนเกินไปครับ กดติดตามไว้ Subscribe เนี่ยครับ นักเรียนกดติดตามให้ครูหน่อย เป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปดีๆเรื่อยๆครับ นักเรียนครับมีผลจริงๆ หากนักเรียนกด Subscribe ครู มันก็มีโอกาสที่เพื่อนของนักเรียนจะเห็นครูครับ คลิปการสอนฟรีๆของครูจะได้มีคนเห็นเยอะๆ นักเรียนก็เหมือนกันช่วยกันทำบุญครับ ครูสอนฟรีครูได้บุญ นักเรียนช่วยกันแชร์ นักเรียนก็ได้บุญครับ เหมือนเราส่งต่อความฝันส่งต่ออุดมการณ์ส่งต่อเรื่องดีๆให้เพื่อนครับ เพราะครูไม่ได้คิดเงิน ครูสอนฟรีดังนั้นนักเรียนก็ส่งต่อ สิ่งดีๆให้เพื่อนครับเราไม่ใช่คู่แข่งกันเราคือเพื่อนร่วมอุดมการณ์เพราะสุดท้ายใบภาคกก็ไม่ได้ใช้นักเรียนสอบผ่านครูสอบผ่านทุกคนก็เอาไปใช้สอบภาคขอในหน่วยงานที่ทุกคนชอบถูกไหมมันไม่เกี่ยวกับเอาภาคกไปแข่งกันดังนั้นอย่ามองทุกคนเป็นคู่แข่งทุกคนคือเพื่อนครับเพื่อนร่วมอุดมการณ์เพื่อนราชการในอนาคต ดังนั้นจงส่งต่อสิ่งดีๆครับหากนักเรียนไม่ลำบากจนเกินไปกด subscribe ให้ครูด้วยครับขอบคุณมากนะครับนักเรียน ต่อไป นักเรียนบอกครูแล้วทำไงต่อ ให้นักเรียนกดตรง playlist นะครับ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนกด playlist เสร็จ นักเรียนเริ่มดูจากกระดานชมพูก็ได้ครับเป็นกระดานที่หนึ่งโอเคนะครับต่อไปเป็นกระดานสีเทาเป็นกระดานที่สอง ครับ จะติวรายหัวข้อต่อไปนักเรียนก็ดูอังกฤษก็ได้ครับเป็นกระดานที่สามต่อไปดูข้อสอบ ข้อสอบจริงนะครับกระดานที่สี่แล้วก็ ข้อสอบจากเว็บกพกระดานที่ห้าดูแบบนี้ครับเนี่ย ในอนาคตก็จะมีกฎหมายด้วยหากเพื่อนครูทำเสร็จโอเคนะครับณตอนนี้ก็มีประมาณนี้นักเรียนไม่รู้ยังไงก็ดูตามครูเนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครูเขียนมาให้แล้วนะครับ ไม่งงกันเนาะ กดเข้าไปดูแล้วอย่าลืมครับคลิปครูนักเรียนคิดว่าครูอันนี้มีแค่สิบแปดอันนี้มีแค่สี่อันนี้มีแค่ยี่สิบเอ็ดอันนี้มีแค่แปดอันนี้ยี่สิบสี่ครูผมรู้จบแล้วไม่ นักเรียนต้องระวังดีๆนะครับทุกๆ playlist ครูจะอัพคลิปไปเรื่อยๆนั่นจึงเป็นเหตุผลที่นักเรียนต้องกด subscribe ไว้เพราะว่าครูก็อัพเรื่อยๆครูไม่ได้อัพแค่นี้ครูอัพการสอนเรื่อยๆยันวันสอบเพราะฉะนั้นคลิปครูมันจะมีหลายร้อย นักเรียนฟังไปจดไปเปลี่ยนหนังสือเป็นเล่มๆไปนักเรียนค่อยๆตามครูนักเรียนจะได้ความรู้ทั้งหมดอย่าฟังดังเดียวฟังไปด้วยจดไปด้วยคิดไปด้วยนักเรียนจะได้ความรู้ครับโอเคนะครับนักเรียน หวังว่าครูอธิบายทุกอย่างแล้วเวลาฟังครูครูอยากให้ฟังถึงตอนท้ายครับเพราะว่าครูจะแนะนำต่างๆไว้ตอนท้ายด้วยนะครับ ไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับแนนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ